วันนี้ก้าวไปกับเมี่ยวพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านกังสดาลคาเฟ่อัมพวาค่ะ เขาเขียนว่ากังสดาล The Cafe Under Coconut Trees มัน Under Coconut Tree ยังไงเนาะไปดูกันเลย
Baby, you give me ice and fire.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คาเฟ่ในฝันของเมี่ยวเองนะคะ คือคาเฟ่ในสวนร่มรื่นร่มรื่นกลางแมกไม้แบบนี้ เราอยู่กันที่กังสดาลคาเฟ่อัมพวาค่ะ บอกเลยว่า สายครัวซองนะคะ ไม่มีคนไหนไม่รู้จักที่นี่ เพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อมาก เรื่องครัวซองค่ะทุกคน ที่นี่นะคะก็มีให้เลือกนะคะ ทั้งบริเวณที่นั่งในสวนสวยๆแบบนี้ มีหลายซุ้มเลย หรือว่าจะนั่งข้างบนก็ได้นะคะ เป็นโซนติดแอร์แต่วันนี้ อากาศดีนะคะ เราขอนั่งตรงนี้แล้วกันนะ นี่มันคาเฟ่กลางสวนมะพร้าวชัดๆ ด้านหลังนี่เป็นท้องร่องนะ เป็นท้องร่องแล้วก็คือแบบ กลางสวนมะพร้าวเลย แต่เขาเนรมิตกลางสวนมะพร้าวให้มันดูดีมากๆเลยอะ น่านั่ง
แต่ละจุดเนี่ยที่เราเดินผ่านมาเขาก็จะมีที่นั่งแบบ ค่อนข้างหลากหลายมาก ไม่แออัดเลย บรรยากาศชิลมากเลยนะครับ ที่ร้านกังสดาลใช่ไหม
กังสดาลนะกังสดาลคาเฟ่อัมพวา
ไม่ มันไม่ใช่กันดารคาเฟ่ แต่เป็นกังสดาลนะครับ ก็เมื่อกี้ว่าจะสั่งไอ้คล้ายๆรูปทรงคล้ายๆโดนัทอะ
ชู เขาใช้แป้งชู
ชู แย่งชิงแย่งชิงกันนะฮะสุดท้ายแล้ว
เสียดาย อดกิน
อดทานนะฮะแล้วก็เลยสั่งเป็นทีรามิสุมาแทน แล้วก็เป็นครัวซองอัลมอนด์นะ
โอ้
ใช่สองที่ แล้วก็เครื่องดื่ม
พี่ก้าวสั่งกาแฟหรือเปล่า
เครื่องดื่มก็เป็นลาเต้ ลาเต้นม ตอนแรกเราเข้าใจว่าเขาจะเอาตัวนมข้างล่างน่าจะใช้เป็นเหมือนแบบน้ำกะทิอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ top up ด้วยกาแฟ แต่มันไม่ใช่ เขาใช้เป็นนมแทน ส่วนเมี่ยวก็เป็น
โกโก้ค่ะ
โกโก้
อันนี้เป็นครัวซองอัลมอนด์นะคะ นี่เขาก็ทานที่ร้านนี่เขาอุ่นมาให้ร้อนๆเลยนะคะเนี่ย อร่อยมาก แป้งครัสกรอบแล้วก็ เนื้อข้างในนุ่มๆนะคะ แล้วก็หอมเนยฉ่ำๆ มีกลิ่นอัลมอนด์ อร่อยมากๆเลยค่ะ เค้กทีรามิสุเนี่ยซื้อกลับบ้านก็ได้นะดูลักษณะแล้ว เดี๋ยวเรามาลองแกะดู โอ้ยน่าทานนะเนี่ย นี่นะคะ เป็นทีรามิสุนะคะ เนื้อนุ่มมากๆ ดูเป็น layer เลยนะ ข้างบนนี่โรยเหมือนแบบเป็นผงช็อกโกแลตเป็นผงกาแฟ ลองดมค่ะ อืม หอมทีรามิสุแบบอิตาลี ละลายในปากเลยอ่ะ
วันเสาร์ที่ไม่รู้จะไปไหนกันก็มาหาร้านคาเฟ่กาแฟกาแฟน่ารักชิลๆทานขนมเราว่าดีกว่าอยู่ในเมือง
อืม
เพราะว่า อืม
อร่อยไหม
บางทีอยู่ในเมืองอ่ะมันเป็นแบบร้านกาแฟที่แบบติดแอร์ใช่ไหม
อืม
แต่เรามาอยู่ตรงนี้เหมือนเราได้สัมผัสธรรมชาตินะแล้วนี่ราคาไม่แพงด้วยนะ
เนาะ
อืม
เราลองชิมแล้วค่ะ
ครัวซองอ่ะเดี๋ยวขอดูโพยกันได้ไหมจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก่อนดูโพยก่อน ครัวซองที่นี่หนึ่งร้อยห้าบาท
อืมไม่แพงมาก
ก็ชิ้นโตนะ ถ้าแถวธานี
อืม
พารากอนก็น่าจะร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนะ
เอ้ยแพงเออแพง
ส่วนทีรามิสุนี่ราคาสองร้อยห้าสิบนะครับ ลาเต้เย็นอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาท และโกโก้แปดสิบห้าบาทนะครับ มื้อนี้ที่เราทานกันก็ห้าร้อยห้าสิบบาท ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนนะฮะ อย่าไปคิดอะไรเยอะครับ ครัวซองเขามีเขามีกี่หน้าเนี่ยเมียว
เขามีเขามีหลายหลายหน้านะแล้วบางทีก็จะเป็นแบบ
อันไหนบ้าง
seasonal นะ
อืม
แบบ อย่างช่วงก่อนหน้านี้มียูสุอะไรอย่างเงี้ยต้องคอยติดตามในเพจเขา
เอาเหรอ
พี่เก้าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูกัน
โอเค ได้เลย ไว้เจอกัน ที่ร้านกังสดานะครับ เขาไม่ได้มีแค่ขนมหวานหรือกาแฟนะครับ คือคนไหนมาแบบหิวๆนะฮะ เขาก็มีอาหารด้วย อาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารมีทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่งนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ว่ามี เขียวหวานก็มี แล้วก็ข้าวผัดก็มี ผัดกะเพรา สปาเกตตี้นี่ก็ครบนะ ก็เพื่อนคนไหนนะฮะ ขับรถผ่านกลับจากทางเพชรบุรี หรือว่า เราจะมาจากกรุงเทพเนี่ย มาทานอาหารกลางวันที่นี่ หรืออาหารเย็นที่นี่เนี่ย ก็เปลี่ยนบรรยากาศผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ที่เรา ไม่ต้องไปอยู่ในเมืองที่มันวุ่นวายมากจนเกินไปนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก้าวไปกับเมี่ยวด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเอ่อการรีวิวในคลิปนี้ของผมและก็เมี่ยวนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.